โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็เป็นหัวข้อการกวัดแกว่งแบบถูกหน่วง แล้วก็แบบใช้แรงบังคับนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในหัวข้อ เรียนสองหัวข้อนะครับในในวันนี้นะครับการกวัดแกว่งแบบถูกหน่วง แล้วก็ใช้แรงบังคับนะครับ แยกกันนะครับ เริ่มจากการกวัดแกว่งแบบถูกหน่วงก่อนนะครับ เป็นยังไงครับ เรื่องแรกๆเนี่ยเราได้เรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของการกวัดแกว่งแบบ Simple Harmonic เอช เอช เอ็ม ตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นการกวัดแกว่งแบบไม่มีแรงต้าน หรือว่าแรงบังคับใดๆ ซึ่งหมายความว่ามันจะแกว่ง สมมติว่าถ้าเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ย มันก็จะแกว่งอย่างนั้นนะตลอดไปตลอดไปเลยเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ amplitude ของการแกว่งเนี่ย หรือว่าระยะของการแกว่งเนี่ย จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ จนหยุดนิ่งนะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีแรงต้านทาน หรือว่าแรงเสียดทานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเราจะพบว่าไอ้แรงหน่วงพวกนี้นะครับ แปรผันตรงหรือว่าเป็นสัดส่วนโดยตรงกับความเร็ว V ตัวนี้คือความเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขียนอีกอย่างหนึ่งว่า F damp นะครับ damp นี่คือความต้านทาน แรงต้านทาน จะมีค่าเท่ากับลบนะครับ lambda คือค่าคงที่ของความหน่วง ก็คือเอา lambda สักตัวหนึ่งก็ไปคูณ คูณ อยู่กับ v หรือว่าความเร็วนะครับ เครื่องหมายลบแสดงว่าแรง F เนี่ยมันตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับความเร็วนะครับ ถ้าความเร็วไปทางซ้าย แรง F เนี่ยจะต้านทานหรือว่าแรงหน่วงเนี่ยจะต้านทานไปทางด้านขวามือ จะเป็นเครื่องหมายของตรงกันข้ามนะครับ เป็นตัวบอกว่าโอเคนะ มันเคลื่อนที่ตรงข้ามกันนะครับ เราไปดูต่อนะครับ ซึ่งสมการของมันเนี่ยจะค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ จาก เอช เอช เอ็ม เนี่ย ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ หรือว่าลบ เค เอ็กซ์ ถ้าเป็นในเรื่องของสปริงเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ แต่ในกรณีนี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแรงก็คือแรงต้านลบ F V ลบ lambda V นะครับ อันนี้ F damp เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นจัดเทอมใหม่นะครับ ย้ายมาฝั่งนี้ให้หมดเลย เอ็ม เอ ลบจากลบ lambda V ย้ายมาฝั่งขวามือก็เป็นบวก lambda V บวก เค เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ เห็นไหมครับ M A A นะครับ แทนด้วย d กำลัง สอง x by dt ลบด้วย lambda v ตัวนี้ก็คือ dx by dt ได้ไหมฮะ v จะมีค่าเท่ากับ dx by dt ก็มาแทน แต่ส่วน a เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ dv by dt หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของความเร็วหารด้วยเวลา ซึ่ง v มันเท่ากับ dx by dt แล้ว เพราะฉะนั้น ความเร่ง a ก็เป็น d กำลัง สอง x by dt กำลังสอง ตัวนี้นั่นเองนะครับ จัดเทอมใหม่นะครับ เอา m หารตลอดทั้งหมดเลยนะครับ m หาร m ก็ได้หนึ่ง m lambda หาร m แล้วก็ k ส่วน m อันนี้เป็นสมการกำลังสองหรือว่าสมการ differential equation กำลังสองนะครับ การที่จะทำให้ง่ายเนี่ยเรากำหนดขึ้นมาตัวหนึ่งกำหนด แกมมานะครับ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ lambda ส่วน สอง เอ็ม เพราะฉะนั้นสองแกมมาก็เอา สองเข้าไปคูณแกมมานะครับ ตัดตัดมันก็คือ lambda ส่วน m เทอมข้างบนก็จะเขียนได้ว่า d กำลัง สอง x by dt lambda ส่วน สอง เอ็ม ก็คือสองแกมมาตัวนี้นั่นเอง dx by dt แล้วจากโอเมก้าศูนย์มีค่าเท่ากับ square root k ส่วน m เพราะฉะนั้น k ส่วน m ตัวเดียวก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง square root ก็จะหายไป ก็จะเป็นโอเมก้าศูนย์กำลังสองนะครับ โอเมก้าศูนย์นี้ตอนนี้คืออะไรครับ คืออัตราเร็วเชิงมุม เชิงมุมตอนไหนครับ ตอนที่นะครับยังไม่มีความหน่วง ตอนที่เป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เห็นไหมตัวนี้คืออัตราเร็วเชิงมุมตอนที่เป็น simple harmonic แต่ว่าถ้ามีแรงหน่วงเข้ามา อัตราเร็วเชิงมุมเนี่ยจะไม่ใช่โอเมก้าศูนย์แล้วนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือสมการของ differential equation กำลังสองเนี่ยก็คือ d กำลังสอง x by dt กำลังสองบวกกับสองแกมมา dx by dt บวกกับโอเมก้าศูนย์กำลังสองแล้วก็ x มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็การแก้สมการเนี่ยเราใช้หลักคณิตศาสตร์เนี่ยเราแบ่งได้ สาม กรณีด้วยกันนะครับ แต่ละกรณีก็จะบ่งบอกถึงลักษณะของความหน่วงนะครับ ตัวที่เน้นก็คือตัวแกมมากับตัวโอเมก้าศูนย์แกมมาเนี่ยมีแรงเสียดทาน หรือว่ามีค่าคงที่ของแรงหน่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เปรียบเสมือนตัวแทนของแรงเสียดทาน โอเมก้าศูนย์นี่คือตอนที่ไม่มีแรงเสียดทาน หรือว่าตอนที่เคลื่อนที่แบบ simple harmonic สองตัวนี้นะครับ ไปดูกรณีแรกก่อน กรณีแรกเมื่อแกมมามีค่าน้อยกว่าโอเมก้าศูนย์นะครับ ตัวทวนอีกทีหนึ่งนะ แกมมาเนี่ยมีค่าเท่ากับแลมดาส่วน สอง เอ็ม นะครับ ส่วนแลมดาเนี่ยมีค่าเท่ากับ f damp เท่ากับลบแลมดา v นะครับ ก็ค่อยๆหามาเรื่อยๆ ได้เป็นแกมมา ส่วนโอเมก้าศูนย์นี้มีค่าเท่ากับ square root k ส่วน m ก็หาได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าแกมมาหรือว่าเป็นลักษณะของความหน่วงน้อยกว่าโอเมก้าศูนย์แสดงว่าแรงหน่วงเนี่ยมีค่าน้อยนะครับ เป็นสภาวะหน่วงปกติก็เป็นหน่วงทั่วไป หรือว่าเราเรียกว่า under damping oscillation นะครับ damp ก็คือความหน่วง under นี่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ข้างใต้หรือว่าข้างล่างครับ แต่เป็นอยู่ภายใต้แรงหน่วง หรือว่าการแกว่งที่อยู่ภายใต้แรงหน่วง เราเรียก under damping oscillation นะครับ ผลเฉลยของสมการเนี่ยจะได้เป็น x จะมีค่าเท่ากับ a ศูนย์ e ยกกำลังลบ แกมมา t sin โอเมก้า prime t บวก เศษอัลฟานะครับ ตัวนี้คือเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นหน่วงปกติเนี่ยดูรูปเราจะเห็นชัดเจนนะครับ มวลเนี่ยผูกติดอยู่กับสปริงมวล m นะครับ แล้วก็สปริงเนี่ยค่า k มวล m ผูกอยู่แล้วก็มี เชื่อมเอาเลื่อนลงมาตรง ต่อลงมากันน้ำซึ่งน้ำเนี่ยเปรียบเสมือนแรงต้านหรือว่าแรงหน่วง เวลาเราแกว่งสปริงเนี่ยสปริงก็จะสั่นขึ้นลง โดย amplitude ของเขาเนี่ยจะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ เมื่อ amplitude มีค่าน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยจนหยุดนิ่ง อันนี้คือการแกว่งแบบ under damp หรือว่าหน่วงปกติ ซึ่ง ตัว a ศูนย์ e ยกกำลังลบ แกมมา t ตัวนี้ก็คือ amplitude นั่นเอง หรือว่าระยะที่สูงสุดที่มันเคลื่อนที่ มันจะค่อยๆลดลงแบบ exponential เพราะว่าเป็นลบ แกมมา t เห็นไหมครับ ถ้าแกมมามีค่ามาก มันก็จะลดลงไวมากนะครับ ถ้าแกมมามีค่ามาก <coughs> มันก็จะลดลงไวนั่นเองนะครับ โดยมีค่าเท่ากับตัวนี้ก็เปรียบเสมือน a prime หรือ amplitude ที่เวลาผ่านไป sin omega prime นะครับ omega prime ก็คือเป็นอัตราเร็วเชิงมุมของการแกว่งแบบหน่วงปกติ มีค่าเท่ากับ square root โอเมก้าศูนย์กำลังสองลบแกมมากำลังสอง เห็นไหมครับ เนื่องจากโอเมก้าศูนย์เนี่ยมากกว่า แกมมาเป็นหน่วงน้อยตรงนี้ เพราะฉะนั้นเทอมนี้ก็จะข้างในเครื่องหมายนี้ก็จะเป็นบวกแน่นอนนะครับ เพราะว่าโอเมก้ามันมากกว่าแกมมา โอเมก้า prime t บวกกับเฟสเริ่มต้นนะครับหรือตัวอัลฟาตรงนี้ของเขานั่นเอง แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยจะเริ่มต้นเคลื่อนที่ตรงตำแหน่งไหน พอได้ไหมครับ จะเริ่มเคลื่อนที่ตรงตำแหน่งไหนนั่นเอง นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่เป็นอย่างนี้เป็นลักษณะที่ว่าคาบเนี่ยจะยาวขึ้นนะครับ เมื่อความความถี่ลดลง หมายความว่ามันวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่ช้าลง พอช้าลงเนี่ยคาบมันก็ยาวขึ้น ความถี่มันก็ลดลง โดยมีการเปลี่ยนแปลงของ amplitude เนี่ยที่เคยบอกก็คือ a prime มีค่าเท่ากับ a ศูนย์ e ยกกำลังลบ แกมมา t นะครับ ลดลงแบบ exponential อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่ง สภาวะหน่วงปกติ หรือว่า under damping oscillation แต่ถ้าไปดูกรณีที่สอง กรณีที่สองเนี่ยแกมมาจะเป็นไงครับ จะมีค่าเท่ากับโอเมก้าศูนย์ ลักษณะนี้จะไม่มีการแกว่งนะครับ มันจะไม่แกว่งอย่างนี้เลยนะครับ มันจะไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงนะครับ แต่ว่า amplitude เนี่ยจะเข้าสู่สมดุลในเวลาสั้นๆ เราเรียกสภาวะนี้ว่าสภาวะนี้ว่าสภาวะหน่วงวิกฤต หรือว่า critical damp นะครับ critical ก็คือวิกฤต damp นะครับ ได้ผลเฉลยของสมการก็คือ a prime มีค่าเท่ากับ a บวก b วงเล็บ e ยกกำลังลบแกมมา t ตรงนี้นะครับ โดย A และก็ B เนี่ยเป็นค่าคงที่เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ critical damp ก็เป็นรูปนี้นะครับ มีค่า แกมมามีค่าเท่ากับโอเมก้าศูนย์ส่วนสมการตรงนี้ผมจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับ จะไม่ได้ลงไปในรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ กรณีที่ สาม เป็นแบบแกมมามากกว่าโอเมก้าศูนย์แสดงว่าเป็นการกวัดแกว่งในตัวกลางที่มีความหนืดเนี่ยสูงมากนะครับ มีความหนืดสูง แล้วก็ใช้เวลานานมากในการเข้าสู่สมดุล เราเรียกสภาวะนี้ว่าสภาวะหน่วงเกิน หรือว่าแรงหน่วงเนี่ยมันเยอะหรือว่าเกิน แกมมามันมากกว่าโอเมก้าศูนย์เราเรียกว่า overdamped นะครับ ได้ผลเฉลยของสมการก็ดังนี้ เช่นเดิมนะครับ ผมก็จะไม่กล่าวถึงในรายละเอียดมากในสมการตรงนี้นะครับ ดูรูปนี้นะครับ C ตัวนี้คือ underdamp อยู่ภายใต้แรงหน่วง ก็จะมีการเคลื่อนที่ขึ้น อยู่ภายใต้แรงหน่วง มีการแกว่ง แต่ว่า amplitude เนี่ยลดลง ส่วน critical damp หน่วงวิกฤต แกมมาจะมีค่าเท่ากับโอเมก้าศูนย์มันก็จะเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลอย่างรวดเร็วนะครับ อีกอันนึงเป็น overdamp แกมมามากกว่าโอเมก้าศูนย์นั่นหมายความมันจะใช้เวลานานมากในการเข้าสู่สมดุลหรือในการตำแหน่งที่ y เนี่ยเป็นศูนย์หรือว่าไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ แบ่งเป็น สาม กรณี กรณีหลักๆที่เราจะเน้นคือตัว underdamp นะครับ underdamp เราไปดูนะครับ ในโจทย์ มวล ห้า กิโลกรัมนะครับ ผูกติดกับปลายสปริงที่มีค่า K สามพันห้าร้อย นิวตันต่อเมตร ถ้ามวลนี้นะครับเคลื่อนที่ในของเหลวชนิดหนึ่ง แสดงว่ามีการเคลื่อนที่แบบหน่วงและ เมื่อมวลมีความเร็ว ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที จะมีแรงต้าน สี่สิบห้า นิวตันกระทำบนมวลนี้ โจทย์บอกอะไรบ้าง มวล ห้า กิโลกรัม ผูกกับปลายสปริง สามพันห้าร้อย นิวตันเมตร ค่า K ขณะที่มวลมีความเร็วก็คือ v ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที จะมีแรงต้านเท่ากับ สี่สิบห้า ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบแล้วกันนะครับ เพราะเป็นแรงต้านลบ สี่สิบห้า นิวตันนะครับ ข้อกอไก่ จงแสดงให้เห็นว่าการแกว่งแบบนี้เป็นการแกว่งแบบ underdamp นะครับ ข้างบนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดมา หากเป็น underdamp แล้วเราจะพบว่าแกมมาเนี่ยน้อยกว่าโอเมก้าศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าคุณหาแกมมากับโอเมก้าศูนย์ได้ แล้วเอามาเทียบกัน แล้วถ้าเป็นแกมมาน้อยกว่าโอเมก้าศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่ามันเป็นการแกว่งแบบ underdamp นะครับ หาโอเมก้าศูนย์ก่อน โอเมก้าศูนย์เท่ากับ square root k ส่วน m มีคำตอบอยู่แล้ว k คือ สามพันห้าร้อย หารด้วย m คือ ห้า เพราะหารกันก็ได้ ยี่สิบหกจุดสี่ห้าแปด เรเดียนต่อวินาที เห็นไหมครับ หาแกมมาจากไหนครับ จาก f แกมมาเนี่ยมีค่าเท่ากับแลมดาส่วน สอง m m เนี่ยเราทราบแล้วคือ ห้า แต่ว่าแกมเซต L Lambda เนี่ยเราไม่ทราบ lambda นะครับจาก f damp มีค่าเท่ากับลบ lambda v เห็นไหมครับลบ lambda v เพราะฉะนั้นตัว lambda ตัวเดียวเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับย้ายลบมาฝั่งนี้ย้าย v จากคูณอยู่ก็ย้ายมาหารเป็น lambda เท่ากับลบ f damp หารด้วย v นะครับเอา lambda เข้ามาแทนในสมการ เพราะฉะนั้นแกมมาจะมีค่าเท่ากับลบ f damp หารด้วย v คูณอยู่กับหรือว่าหารด้วยหนึ่งหารด้วย สอง เอ็ม หรือว่าคูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วน สอง เอ็ม แทนค่า f damp แทนด้วยลบ สี่สิบห้า v แทนด้วย ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หารด้วย สอง เอ็ม คือ ห้า แล้วก็คำนวณออกมาจะได้ตัวแกมมาเนี่ยมีค่าเท่ากับ เก้า ขณะที่โอเมก้าศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหกจุดสี่ห้าแปด เพราะฉะนั้นโอเมก้าศูนย์เนี่ยมีค่ามากกว่าแกมมาเป็นเงื่อนไขของ underdamp นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการพิสูจน์สมการ ไปดูข้อขอไข่ จงหาคาบของมวลที่เคลื่อนที่ในของเหลว งั้นการหาคาบตัว t ได้เนี่ยเราต้องหาตัวโอเมก้ามาให้ได้โอเมก้าในที่นี้ไม่ใช่โอเมก้าศูนย์นะครับ ไม่ใช่โอเมก้าศูนย์เพราะโอเมก้าศูนย์เนี่ยนะครับ ไม่ใช่นะครับเพราะอะไรฮะเพราะโอเมก้าศูนย์เนี่ยตอนที่ไม่มีแรงหน่วงแต่ว่าตอนนี้มีแรงหน่วงต้องหาจากโอเมก้า prime จะมีค่าเท่ากับ square root โอเมก้าศูนย์กำลังสองลบ แกมมากำลังสองแทนค่าโอเมก้าศูนย์ที่เราหามาข้างต้นแทนค่าแกมมาเท่ากับเก้านะครับ คำนวณออกมาเราจะได้ ยี่สิบสี่จุดแปดแปด เรเดียนต่อวินาที ได้โอเมก้า prime แล้วเราถึงจะไปหาค่าเวลาได้เห็นไหมครับจากโอเมก้าเท่ากับสองพายส่วน t เพราะฉะนั้น t ก็จะมีค่าเท่ากับสองพายหารด้วย โอเมก้า prime นะครับกดเอาค่ามาใส่นะครับก็เป็นสองพายหารด้วย ยี่สิบสี่จุดแปดแปด ก็จะมีค่าเท่ากับค่าเวลาก็คือ ศูนย์จุดสองห้าสองห้า วินาที นะครับอันนี้คือค่าเวลาในข้อขอไข่นะครับ นะครับอันนี้คือข้อขอไข่นะครับ ไปดูนะครับข้อขอควาย นานเท่าไหร่แอมพลิจูดจึงลดลงเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เก้า ของแอมพลิจูดเริ่มต้นแอมพลิจูดก็คือ A prime ตัวนี้จะลดลงเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าของแอมพลิจูดเริ่มต้นก็คือ เอ ศูนย์ เขียนเป็นว่า หาเวลาที่ A prime มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ ศูนย์ ตรงนี้เห็นไหมครับ A prime จาก A prime จะมีค่าเท่ากับ เอ ศูนย์ e ยกกำลังลบแกมมา t เสร็จแล้วเนี่ยเราแทนค่า A prime ด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เอ ศูนย์ นะครับ มีค่าเท่ากับ เอ ศูนย์ e ยกกำลังลบแกมมา t เอ ศูนย์ ตัด เอ ศูนย์ ออกนะครับ จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มีค่าเท่ากับลบ e ยกกำลัง อันนี้ตัวแกมมา t นะครับ เสร็จแล้ว take ln นะครับ take ln ใส่ ln เข้าไปก็เป็น ln ศูนย์จุดหนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ ln take ln e ก็หายไป e ตัว e ก็หายไป ก็เป็นลบ ตัวนี้เป็นแกมมานะครับ t เพราะฉะนั้นตัว t ตัวเดียวเหลือเวลา จะมีค่าเท่ากับ ln ศูนย์จุดหนึ่ง หารด้วยลบแกมมา แกมมาของเรามีค่าเท่ากับ ศูนย์ แกมมาของเรามีค่าเท่ากับ เก้า นะครับ เก้า โอเคนะ ตรงนี้คือ เก้านะไม่ใช่เลขตัว g นะ ตรงนี้คือเลข เก้า มันกดเครื่องเลขแล้วเราก็จะได้เวลามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้าหก วินาทีนะครับ อันนี้คือหา amplitude ลดลงเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าของ amplitude เริ่มต้นนะครับ ไปดูข้อต่อไปนะครับ จงแสดงให้เห็นว่าเป็นการสั่นแบบหน่วงเกินของสมการต่อไปนี้ ห้า dx กำลังสอง หารด้วย dt กำลังสองบวกด้วย สิบ dx by dt บวกด้วย สี่ x นะครับ การที่คุณจะพิสูจน์ว่ามันเป็นหน่วงเกินคำว่าเกินเนี่ยก็หมายความว่าแกมมามันจะต้องมากกว่าโอเมก้าศูนย์เห็นไหมครับเพราะเราก็ต้องเทียบกับสมการของความการสั่นแบบหน่วง ก็คือ d กำลังสอง x by dt กำลังสองบวกสองแกมมา dx by dt บวกกับโอเมก้าศูนย์กำลังสอง x เท่ากับศูนย์ แต่ตัวนี้สิ่งที่น่าสังเกตก็คือตัว ห้า มันอยู่ข้างหน้า ตรงนี้มันไม่มีเลขห้าอยู่ เพราะฉะนั้นเราเอาห้าเนี่ยหารตลอดเพื่อทำให้ห้าเนี่ยกลายเป็นหนึ่ง ห้าหารห้าก็ได้หนึ่ง สิบหารห้าก็เป็นสองนะครับ จากสมการข้างบน สี่หารห้าก็เป็นสี่ส่วนห้า x เสร็จแล้วเราเทียบกับสมการต้นแบบ คุณจะได้ว่าสองแกมมาเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นแกมมาตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับย้ายสองมาหาร มีค่าเท่ากับหนึ่ง ส่วนโอเมก้าศูนย์กำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ส่วนห้า เพราะฉะนั้นโอเมก้าศูนย์ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับ square root สี่ส่วนห้า ซึ่ง square root สี่ส่วนห้าเนี่ยยังไงก็น้อยกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแกมมาก็มีค่ามากกว่าโอเมก้าศูนย์ซึ่งมีค่าเท่ากับ square root สี่ส่วนห้า ส่วนแกมมามีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้จึงเป็นการหน่วงแบบหน่วงเกิน หรือว่าเป็น overdamped นะครับ เป็นการหน่วงแบบหน่วงเกินนะครับ ในเรื่องของการสั่นแบบหน่วงเนี่ย เราจะเน้นกันในกรณีที่หนึ่งในกรณีของ underdamp นะครับ ในกรณีของ underdamp ซึ่งเราจะพบว่าตัวแกมมาเนี่ยน้อยกว่าโอเมก้านั่นเองนะครับ โอเมก้าศูนย์นะครับ ตรงนี้นะ เราจะเน้นกันตรงนี้ไปดูต่อไปนะครับ การกวัดแกว่งแบบใช้แรงบังคับ นะครับ การกวัดแกว่งแบบใช้แรงบังคับก็คือมันจะต้องมีอ่าอันนี้นะครับผู้หญิงคนนี้ก็มีการแกว่งชิงช้านะครับแกว่งไปแกว่งมา แต่ถ้าไม่มีคนแกว่งเนี่ย ชิงช้ามันก็จะน้อย amplitude มันก็จะลดลงลดลงจนหยุดนิ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคนแกว่ง ก็คือเป็นการกวัดแกว่งแบบ ใช้แรงบังคับนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเคลื่อนที่อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง เราลองไปดูไม่ยากนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เมื่อให้แรงภายนอกที่เข้ามากระทำเนี่ยมีค่าเท่ากับ F ตัวนี้นะฮะ มีค่าเท่ากับ เอฟ ศูนย์ cos omega f คูณ t คือ f เนี่ยมันไม่คงที่นะครับ f เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันเหมือนกัน เป็นฟังก์ชันมีขึ้นมีลง ตามเวลาเหมือนกับแบบ simple harmonic มีขึ้นมีลงตามเวลานะครับ โดย เอฟ ศูนย์ ก็คือค่าสูงสุดของแรงภายนอก เปรียบได้กับ amplitude นั่นเอง เห็นไหมฮะ โอเมก้า f คือความถี่เชิงมุมของแรงภายนอก ก็คือ โอเมก้าหรือว่าความถี่เชิงมุมของแรงภายนอกก็เปรียบได้แบบโอเมก้าธรรมดา แต่นี่เป็นของแรงนะครับ สมการซิกมา f เท่ากับ ma ก็จะกลายเป็นลบ kx ลบ lambda v ศูนย์ ตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวแทนของแรงหน่วง แล้วก็บวกด้วย เอฟ ศูนย์ cos omega ft ตัวนี้คือ เป็น <coughs> ตัวแทนของแรงภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งแรงหน่วงแล้วก็แรงภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง มีค่าเท่ากับ ma มันจัดเทอมนะครับ จัดเทอมเหมือนหัวข้อที่แล้วเราจะได้ว่าเป็น d กำลัง สอง x by dt กำลังสองบวกด้วยสองแกมมา dx by dt แล้วก็บวกด้วยโอเมก้าศูนย์กำลัง สอง x อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับ ของแรงหน่วง แต่ว่าของของแรงหน่วงเนี่ยจะเท่ากับศูนย์แต่ว่าถ้าไม่ใช้แรงบังคับเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาคือ เอฟ ศูนย์ ส่วน m cos omega ft เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ โดยแกมมายังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ มีค่าเท่ากับแลมดาหารด้วย สอง เอ็ม และโอเมก้าศูนย์มีค่าเท่ากับ square root k ส่วน m เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ผลเฉลยของสมการเนี่ยเราก็จะได้ว่า x จะมีค่าเท่ากับนะครับ สมการนะฮะ จะมีค่าเท่ากับ a sin omega f อันนี้คือ อัตราความถี่เชิงมุมของ แรงนะครับ ของแรง หรือว่าของแรงนั่นเองนะครับ จะไม่ใช่โอเมก้าศูนย์หรือว่าโอเมก้า prime แล้วนะครับ จะเป็นโอเมก้า f f ตัวนี้ไม่ใช่แรงเสียดทานนะ จะเป็นของแรงภายนอกนะครับ t ลบกับอัลฟาอัลฟาก็คือเฟสเริ่มต้น จะเป็นเครื่องหมายลบด้วยนะครับ จะไม่ใช่เครื่องหมาย บวกนะครับ จะเป็นเครื่องหมายลบนะ ค่อยๆดูนะครับ โดย amplitude นะครับ พิสูจน์มาแล้วจะมีค่าเท่ากับ เอฟ ศูนย์ ส่วน m หารด้วย square root ทั้งหมดนะครับ square root ทั้งหมด วงเล็บโอเมก้า f กำลังสองลบโอเมก้าศูนย์กำลังสอง วงเล็บปิดวงเล็บทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยสี่ แกมมากำลังสองโอเมก้า f ยกกำลังสองตัวนี้นะครับไม่ต้องไม่ต้องจำก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเยอะนะตัวนี้เวลาในทำโจทย์หรือในทำโจทย์ต่างๆเนี่ยเขาจะกำหนดมาว่า amplitude เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยแทนค่าให้ถูกต้องแค่นั้นเอง นะครับ โดย เอฟ ศูนย์ คือแรงมากที่สุดที่กระทำ นะครับ M คือมวลโอเมก้า F ก็คือ แรง อัตราความถี่เชิงมุมหรืออัตราเร็วเชิงมุมของแรง ภายนอกโอเมก้าศูนย์ก็คือความถี่เชิงมุมของ ตอนที่ยังไม่มีทั้ง แรงเสียดทานแล้วก็แรงภายนอกโอเมก้าศูนย์มีค่าเท่ากับ square root k ส่วน m นั่นเองเห็นไหมครับบวกกับสี่แกมมา แกมมานี้มีค่าเท่ากับแลมดาหารด้วย สอง เอ็ม นะครับยกกำลังสองคูณอยู่กับโอเมก้า f ยกกำลังสองนะครับอย่าลืมใส่ square root ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วนมุมเฟสเริ่มต้นหรืออัลฟาจะมีค่าเท่ากับ arc tan ตัวนี้วงเล็บทั้งหมดนะครับ โอเมก้า f กำลังสองลบโอเมก้าศูนย์กำลังสองหารด้วยสองแกมมาโอเมก้า f นะครับ ข้อสังเกตนิดหนึ่ง ถ้าแรงภายนอกเนี่ยมีเข้ามากระทำโดยโอเมก้า f เนี่ยเท่ากับโอเมก้าศูนย์แล้ว ถ้ามันเท่ากันแล้วเนี่ยเทอมเนี้ยจะกลายเป็นศูนย์แทน ถ้าเทอมนี้เป็นศูนย์มันหารด้วยศูนย์นะครับซึ่งหารด้วยตัวน้อย ทำให้นะครับทำให้ amplitude เนี่ยมีหรือว่าเทอมข้างล่างเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด เมื่อมีค่าน้อยที่สุดน้อยไปหารอะไรเนี่ยมันก็จะได้ค่ามากนะครับหรือ เราจะได้ว่า amplitude เนี่ยของการแกว่งเนี่ย และก็พลังงานจลน์เนี่ยจะมีค่าสูงสุดหรือว่า A เนี่ยจะเป็น A max นะครับเราเรียกลักษณะนี้ว่าการสั่นพ้อง หรืออาจจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งได้ว่าความถี่เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราแกว่งชิงช้าเนี่ยชิงช้ามันแกว่งไป แล้วก็แกว่งมานะครับ มันก็จะมีโอเมก้าศูนย์ของมันอยู่ตอนที่ยังไม่มีแรงเสียดทานและก็แรงภายนอกเข้ามากระทำแต่ว่าถ้ามีแรงภายนอกเข้ามามีโอเมก้า f หรือว่ามีคนผลักชิงช้าด้วยความถี่เท่ากันเลยโอเมก้า f พอมาถึงตรงตำแหน่งนี้เขาก็ผลักออกไป พอมาถึงตรงนี้ก็ผลักออกไปชิงช้ามันก็จะมี amplitude หรือว่าสั่นเนี่ยแรงขึ้น <coughs> หรือว่าการเราเรียกการสั่นแบบนี้ว่าการสั่นพ้อง หรือว่า resonance นั่นเองนะครับหรือว่า resonance นั่นเอง โอเคนะครับลองไปดูโจทย์กันนะครับ เด็กนั่งบนชิงช้านะครับมวลรวมกันสิบห้ากิโลกรัมก็คือ m เท่ากับสิบห้ากิโลกรัม เมื่อจับเวลาแกว่งได้สี่รอบในเวลาสิบวินาที นะครับ ถ้าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสัมประสิทธิ์ความต้านทานของอากาศคือแกมมาเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ต่อวินาทีนะครับ ตัวแกมมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า วินาที แต่โจทย์บอกว่าแกว่งเนี่ยจับเวลาในการแกว่งเนี่ย สี่รอบ ในสิบวินาทีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวบอกโอเมก้าศูนย์ของเรานะครับ เป็นตัวบอกโอเมก้าศูนย์ของเรา ซึ่ง ตอนนี้นะครับ โจทย์ตอนนี้นะครับ ยังไม่มีแรงเข้ามาผลักเลยนะฮะเพราะนั้น โอเมก้าศูนย์ F หรือว่าความถี่เนี่ยหน่วยของเขาจะเป็นรอบต่อวินาที หรือว่าสี่รอบในเวลาสิบวินาที ก็สี่รอบต่อสิบวินาที เพราะฉะนั้น F เนี่ยมีค่าเท่ากับสี่ส่วนสิบ เราสามารถหาโอเมก้าศูนย์ได้จากสอง พาย F F มีค่าเท่ากับสี่ส่วนสิบมันคูณกันแล้วเราก็จะได้โอเมก้าศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด พายนะครับ ศูนย์จุดแปด พาย เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าจงหาแรงต้านของอากาศขณะที่ชิงช้าเนี่ยมีความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ หาแรงต้านของอากาศขณะชิงช้ามีความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที ด้านบนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดมา V เท่ากับ ห้า หา F ต้าน F ต้านจะมีค่าเท่ากับลบ แลมดา V เห็นไหมครับ แต่ว่าแลมดาเนี่ยหรือว่าค่าคงที่ของความเร็วโจทย์ไม่ได้กำหนดมา แต่เราทราบอยู่แล้วว่าแกมมาเท่ากับแลมดาส่วน สอง เอ็ม แทนแกมมา นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าแกมมาเนี่ยโจทย์กำหนดมาคือ ศูนย์จุดเก้า เพราะฉะนั้นก็เป็น สอง เอ็ม คูณกับแกมมาเท่ากับ แลมดานะครับ ตัวนี้ เอาแลมดาเข้ามาแทนในสมการ ก็จะกลายเป็น F ต้านเนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบ สอง เอ็ม แกมมา V ตรงนี้ก็คือ แลมดานั่นเองนะครับ ใส่แทนค่าแล้ว m คือ สิบห้า แกมมาคือ ศูนย์จุดเก้า v คือ ห้า เมตรต่อวินาที คำนวณแล้วก็เราก็จะได้ว่า F ต้านเนี่ยมีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันนั่นเองนะครับ ลบหนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตัน อันนี้คือแรงต้านนะครับ ไปดูข้อขอไข่ ถ้ามีคนผลักชิงช้า แสดงว่ามีแรงภายนอกเข้ามากระทำและ ทุกหนึ่งครั้งทุกๆสองวินาที ตัวนี้มันบอกคาบเวลาของเรา เพราะว่าคาบเวลาเนี่ยคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยหนึ่งครั้ง เพราะมันหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้สองวินาที มันคาบเวลาเท่ากับสองวินาทีนะครับ ด้วยแรงสูงสุดก็คือ เอฟ ศูนย์ เนี่ย มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นิวตันมัน เอฟ ศูนย์ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ นิวตัน ชิงช้าจะแกว่งด้วย amplitude เท่าไหร่นะครับชิงช้าจะแกว่งด้วย amplitude เท่าไหร่มันก็จากสมการ A เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอฟ ศูนย์ ส่วน m หารด้วย square root omega f กำลังสองลบ omega ศูนย์กำลังสองวงเล็บ ปิดวงเล็บยกกำลังสองบวกด้วยสี่แกมมากำลังสองโอเมก้า f กำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นกันมีเหลือแต่แทนค่า โอเมก้า f ตัวนี้ มีค่าเท่ากับสองพายหารด้วยค่าเวลา ค่าเวลาของเราเท่ากับสองเพราะฉะนั้นโอเมก้า f เท่ากับพาย แทนค่านะ เอฟ ศูนย์ แรงมากสุดคือเก้าสิบ m คือมวลคือสิบห้านิวตันสิ่งที่โจทย์กำหนดมา โอเมก้า f ที่เราหามาได้ก็คือพาย โอเมก้าศูนย์นะครับก็คือ ศูนย์จุดแปด พาย นะครับ ศูนย์จุดแปด พาย ตรงนี้นะครับยกกำลังสองอย่างแค่นี้นะครับทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับสี่ แกมมาตรงนี้คือ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสองพายโอเมก้า f คือพายยกกำลังสองกดเครื่องเลขเราก็จะได้ว่า มี amplitude เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้าแปด เมตรนะครับอันนี้ในข้อขอไข่หรือว่า amplitude สูงสุดเพียงแต่ว่าคุณแทนในสมการเข้าไปแค่นั้นเองนะครับแทนเข้าไปในสมการโอเคนะครับลองคำนวณดูนะครับ ครับก็ในเรื่องของการแกว่งแบบถูกหน่วงแล้วก็ใช้แรงบังคับเนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีและความและมีความสุขแล้วกันนะครับขอให้โชคดีครับ